สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเว็บหาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะนะคะ ซึ่งเอ็มมีงานประจำนะคะ ก็เลยไม่มีเวลามาลงคลิปให้ทุกคนเลยนะคะ ก็คิดถึงทุกคนนะคะ ส่วนใครนะคะที่รอชมเว็บหาเงินของเอ็มอยู่นะคะ ก็อย่าน้อยใจไปเนาะนะคะ เอ็มก็จะหาเวลาว่างนะคะในการลงคลิปนะคะ เว็บหาเงินตัวใหม่ล่าสุดเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนใครนะคะที่ เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ เว็บหาเงินต่อไปของคลิปของเอ็มเนาะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ แอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดคร่าวๆเลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เพื่อไม่เป็นการรอคอยหรือเป็นการที่เสียเวลาเนาะนะคะ เอ็มก็จะ รีบมารีวิวให้ทุกคนดูเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นเว็บอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นเหมือนที่เคยรีวิวไปเนาะนะคะ เป็นการเล่น TikTok นะคะ ไอ จี หรือ YouTube นะคะ Facebook เนาะนะคะ ทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็เป็น งานที่ทำใกล้ๆตัวเราเนาะนะคะ ไม่ต้องแบบเออไปหาอะไรให้มันยุ่งยากเนาะนะคะ ทุกคนเราก็เล่นเฟซเล่น ไลน์ เล่น Instagram เล่นอะไรกันต่างๆอยู่เนาะนะคะ ก็เป็นผลดีต่อทุกคนนะคะ ที่ใช้โซเชียลเนาะนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานะคะมากรอกการสมัครก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ขั้นขั้นตอนวิธีการสมัครนะคะ ก็ง่าย ๆเลยนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนนะคะ มาใส่ ชื่อของทุกคนเนาะจะเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ทุกคน ส่วนใครนะคะที่แบบ เอออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะนะคะ แล้วก็มี ตัวแปลภาษาไทยให้ได้นะคะ ทุกคนให้ทุกคนคลิกมาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ที่เอ็มเอา ตัววงไว้เลยเนาะนะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นตัวล่างสุดเลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะทำการเปลี่ยนภาษาเนาะนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยให้เรานะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการกรอกข้อมูลเนาะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษปนตัวเลขก็ได้นะคะ เป็น username เนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะกรอกเข้าไปเลยนะคะ จะเป็นชื่อทุกคนเป็นภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขทุกครั้งนะคะ เอ็มแนะนำให้จดใส่สมุดเนาะนะคะกันลืมนะ เวลาเราจะเข้า เพราะว่าเราจะเข้าระบบเราก็ต้องใส่ข้อมูลตรงนี้นะคะ แนะนำให้จดไว้เนาะนะคะกันลืม ส่วนเบอร์ติดต่อนะคะ ก็เป็นเบอร์ของเรานะคะ ให้ใส่เบอร์จริง ๆของเราเนาะนะคะ จะมีศูนย์นำหน้าก็ได้นะคะ ให้เราใส่ไปเลยแล้ว พอเราใส่เบอร์เราเสร็จนะคะ ให้เรามาใส่ตัวสีม่วงๆตรงนี้เลยนะคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยเนาะนะคะ เขาก็จะมี ส่งข้อความนะคะมาให้เรานะคะ ให้เรากรอก กรอกตามที่เขาส่งมาเลยนะคะ ให้เรามากรอกตรงด้านล่างตรงที่ใส่เบอร์เลยนะคะ เขาก็จะมีส่งมาให้เราเนาะนะคะ ส่วนอีกตัวนะคะจะเป็นรหัสผ่านเนาะรหัสผ่านนะคะ ให้ทุกคนตั้งเองเหมือนเดิมนะคะ ภาษาอังกฤษปนตัวเลขนะคะก็ได้เนาะนะคะ ก็ให้จดใส่สมุดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนรหัสยืนยันก็เหมือนกันนะคะ ส่วนรหัสนะคะกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็ให้ตั้งอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ เป็นภาษาอังกฤษปนตัวเลขก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ตั้งซ้ำกันเนาะนะคะ จะ A นำหน้าหรือ N หรืออะไรนำหน้าก็ได้นะคะ แต่ไม่ให้ซ้ำกันเนาะนะคะ ส่วนผู้อ้างอิงนะคะ ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาใต้ล่างคลิปเอ็มเลยนะคะ มันก็จะเด้งผู้อ้างอิงขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะคะ โดยที่ทุกคนไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายเนาะนะคะถ้าทุกคนนะคะ คลิกใต้ล่างคลิปเอ็มนะคะ ทุกคนก็จะได้แล้วนะคะเอ็มก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บตัวนี้เนาะนะคะเอ็มก็มารีบรีวิวนะคะเอ็มหาเงินทุกคนดูเฉยๆนะคะเพื่อที่ทุกคนที่รอคอยนะคะ คนที่ติดตามนะคะ ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะอยู่นะคะว่าพี่เอ็มคะนะคะ วันนี้จะลงคลิปนะคะแอปหาเงินนะคะเอ็มก็แบบคิดถึงทุกคนมากเลยนะคะ ทุกคนก็พยายามจะลงให้มันบ่อยที่สุดเนาะนะคะ ก็หาเวลาว่าง นะคะ เพื่อที่จะลงเว็บหาเงินตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็ รู้นะคะว่าการรอคอยเป็นยังไงเนาะนะคะ ก็พยายามจะลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนเอ็มนะคะได้ทำการสมัครแล้วนะคะเอ็มจะขอข้ามตัวนี้ไปก่อนเลยนะคะ ทุกคน
เรานะคะ เข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นงานนะคะให้เราทำเนาะนะคะ จะมี Facebook นะคะ มี ไอ จี นะคะ YouTube TikTok นะคะ ก็ให้ทุกคนเลือกเนาะนะคะ ก็จะเป็น
นะคะเดี๋ยวขอกดไปที่คำว่าหน้าแรกเนาะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะก็เหมือนกันแหละนะคะ อืมเขาก็จะเป็นงานให้เราทำนะคะ ก็มันก็คุ้นๆนะคะ เอ็มก็มาทำความเข้าใจกับทุกคนเหมือนกันเนาะนะคะ ก็เป็นงานมาใหม่นะคะ เอ็มก็เพิ่งมาเล่นด้วยกันเนาะนะคะ ก็คือมันดีนะคะ เป็นมันเป็นเว็บหาเงินฟรีเนาะนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ ถามว่าเอ็มจะแนะนำให้ลงทุนไหมเอ็มไม่แนะนำนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะค้าขายอะไรต่างๆเนาะนะคะ ทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ถามว่าเอ็มแนะนำให้ลงทุนไหมไม่นะคะ เอ็มจะแนะนำให้เล่นเป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่เนาะนะคะ อ่านะคะ เรามาเข้ากันที่งานเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกนะคะว่าควรจะเอาเป็นตัวไหนเนาะนะคะ Facebook นะคะ ไอ จี YouTube TikTok นะคะ เอ็มจะขอเลือกเป็น TikTok แล้วกันนะคะ ทุกคนนะคะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกงานเนาะนะคะ เงินมันก็จะเป็นเงินแบบนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆกับเงินดอลลาร์หรืออะไรต่างๆเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ไปแปลเนาะไปแปลในเน็ตใน Google นะคะ ว่าเป็นเงินกี่บาทเนาะนะคะ แต่เอ็มว่ามันน่าจะประมาณ ยี่สิบสอง หรือแบบ ยี่สิบสี่ บาทมั้งนะคะ ค่าแปลเป็นเงินไทยเนาะนะคะ ก็น่าจะทำได้นะคะ สาม งานนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ เขาก็จะเป็นเงินคล้ายๆแบบเงินดอลลาร์เงินอะไรต่างๆเนาะนะคะ อันนี้น่าจะถอนขั้นต่ำได้ประมาณนะคะ จากที่แบบเอ็มศึกษามาเนาะนะคะ ถอนขั้นต่ำได้ประมาณ น่าจะประมาณ สามสิบสาม หรือ สามสิบสี่ บาทนี่นะคะ ก็มันก็คุ้มนะคะ ก็คือจากที่ศึกษามาในเว็บของมันเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็คือแบบ สายฟรีนะคะทำได้ ห้าสิบ วันเนาะนะคะ ก็ถามว่ามัน ทำได้นานไหมมันก็แล้วแต่ถามว่ามันจะปลิวไหมมันก็ขึ้นอยู่กับเว็บของเขาเนาะนะคะ ที่ไม่แนะนำให้ลงทุนเพราะว่าเอ็มกลัวเว็บมันบินหรือมันปลิวนะคะ เพราะว่าเราการันตีความแน่นอนไม่ได้สำหรับเว็บหาเงินที่มันมาใหม่เนาะนะคะ ก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะเราก็เล่นจะดีกว่าเนาะนะคะ ก็แนะนำให้เล่นนะคะ แต่ไม่แนะนำให้ให้เติม วี ไอ พี นะคะ ทุกคนนะคะ อาจจะพูดมากนิดนึงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะนะคะ ส่วนเงินนะคะ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจแบบจำนวนเงินนะคะ ก็เราก็ไปแปลนะคะ ไปแปลภาษาได้เนาะนะคะ เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะนะคะ แต่เอ็มจะขอข้ามตัวนี้ไปก่อนนะคะ เอ็มจะมาสอนวิธีการทำงานนะคะ ทุกคนเนาะก็ทำเถอะนะคะ ทุกคนเป็นเงินฟรีเนาะนะคะ ดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเนาะนะคะ ให้เราคลิกเข้ามานะคะที่ว่า ตรงนี้เลยนะคะ ตรงยังไม่เสร็จนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาคลิกที่คำว่าการกระทำนะคะ ทุกคน แล้วมันก็จะเด้งมาหน้า TikTok แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ให้เรานะคะ กดรับเลยเขานะคะกดหัวใจเนาะแล้วก็กด นี่นะคะ พอเราออกมาแล้วนะคะ ให้เรามา ให้เรามาคลิกนะคะ ตรงที่คำว่าตรงที่เป็นตัวสมุดตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะทำการส่งงานเนาะนะคะ แล้วนะคะ ให้เรามาคลิกตรงที่คำว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นเนาะสำหรับการทำภารกิจนะคะ ก็เหลืออยู่เขาก็จะบอกนะคะ ว่าเราเหลือกี่ภารกิจเนาะนะคะ ก็เหลืออยู่สองภารกิจนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ แล้วก็มากดที่คำว่าคลิกเดียวเสร็จนะคะ เพื่อทำการแบบ ทำภารกิจสำเร็จเนาะนะคะ เอ็มก็ยังให้ข้อมูลไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ทุกคนต้องไปเล่นเอาเนาะนะคะ เพราะว่าแอปมันเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ทุกคนถ้ามันถอนได้ยังไงนะคะ เอ็มก็จะมารีวิวเนาะนะคะอ๋อที่เอ็มแคปไปเมื่อกี้นะคะจะบอกทุกคนว่าเราเข้าไปกด หัวใจแล้วก็ไปติดตามเขานะคะเราไม่จำเป็นต้องไปแคป หน้าจอที่เอ็มแคปเมื่อกี้นะคะเพราะเอ็มยังไม่รู้เลยไปแคปเนาะนะคะเอ็มไม่แนะนำให้ไปแคปเนาะนะคะ ให้เราออกมานะคะ แล้วเราก็เข้าหน้าเว็บใหม่นะคะ ทุกคนพอเราเข้าหน้าเว็บใหม่เสร็จนะคะ ก็ให้เรานะคะมากดวันที่เอ็มกดนะคะ ที่กดแบบทำงานนะคะยืนยันสำเร็จอะไรนะคะนี่ไงนะคะเขาก็จะขึ้นมาว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับแอปหาเงินตัวนี้เนาะนะคะ แล้วนะคะ วิธีการถอนเงินนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่ตัวรูปคนตรงนี้เนาะนะคะ นี่นะคะเขาก็จะขึ้นเงินนะคะ ที่เราทำได้นะคะ มาให้เนาะว่าเราทำได้กี่บาทนะคะ นี่นะคะเอ็มก็ทำได้แล้วนะคะ ศูนย์จุดหกหก เนาะนะคะ แล้วก็เอาไปแปลนะคะ เราไปแปลเป็นเงินไทยใน Google เอาเนาะนะคะ เอ็มก็ทำได้ประมาณนี้นะคะ ศูนย์จุดหกหก นะคะ ก็เหลืออีกสองงานเนาะนะคะ เพราะว่าทำได้สามงานต่อวันเนาะนะคะ เอ็มก็มารีวิวคร่าวๆให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นจำนวนเงินแค่เงินคงเหลือให้เรานะคะสำหรับนะคะผูกบัญชีธนาคารนะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่ผูกบัญชีธนาคารตรงนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีธนาคารให้เราเลือกเนาะนะคะ ก็มีหลายธนาคารเลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนไปเลือกเอานะคะ ก็มี ก็น่าจะมีธนาคาร เอส ซี บี ด้วยนะคะ ก็มีหมดเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะไปศึกษาให้มันชัดเจนกว่านี้มากขึ้นกันไปนะคะ เพราะว่าเอ็มยังแบบ ไม่ได้แบบเรียนรู้กับเว็บตัวนี้มากมายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเอ็มเพิ่งแบบได้เว็บหาเงินฟรีมาใหม่เอ็มก็เลยรีบมาลงคลิปให้ทุกคนดูเนาะนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะไปศึกษาใหม่อีกครั้งนะคะค่ะทุกคนก็ให้สมัครเล่นเลยนะคะ ทุกคนเนาะก็คือทำงานฟรีได้ห้าสิบวันนะคะ สายฟรีต้องรีบเลยนะคะ ห้ามพลาดเนาะนะคะ ส่วนมันถอนได้ยังไงนะคะ เอ็มจะมาลงคลิป ให้นะคะว่าถอนยังไงนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปศึกษาหรือไปเล่นให้มันนานๆก่อนนะคะ ว่ามันถอนได้ไหมนะคะ ถ้ามันถอนได้เดี๋ยวเอ็มจะมาลงอีกคลิปหนึ่งเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทุกคนจนจบเนาะนะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็ให้ทุกคนดูเป็นความรู้ไปเนาะนะคะ ถ้าใครแบบสงสัยอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเอ็มเลยนะคะ เอ็มจะไปตอบหมดทุกคนเลยเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะอาจพูดติดๆขัดๆบ้างนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ เอาทุกคน เอาแล้วนะคะ พูดไม่ชัดอีกแล้วนะคะ ทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะเป็นห่วงนะคะ จากช่อง เอมมี่ ชาแนล นะคะด้วยความเป็นห่วงใยเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ บาย